ครับในเค 9PK Channel ผมจะมารีวิวเจ้า Viltrox ตัว EF M สอง Mark ทู ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะฮะติดตามรับชมจากคลิปแรกจนคลิปปัจจุบันนะ วันนี้เราจะมารีวิวเจ้า Viltrox ตัว EF M Mark ทู ที่เป็น Speed Booster ใส่กับเจ้าตัว Panasonic ให้สามารถใช้ได้กับเลนส์ของ Canon ตัว EF อ่า EF นะ แต่ว่า อี เอฟ เอส เนี่ยน่าจะไม่ได้ จากที่ผมทดลอง ผมอาจจะพลาดเองหรือผมอาจจะไม่กล้าฝืนหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าผมลองใส่กับเจ้าตัว สิบ สิบแปด แล้วก็ สิบแปด ร้อยสามสิบห้า มันใส่ไม่เข้า มันใส่ไม่ได้ เออ มันเหมือนมันไม่มีฟันเฟืองให้เข้าอ่ะ ก็เลยคิดว่าน่าจะใส่กับ อี เอฟ เอส ไม่ได้ แต่ว่าจากที่ผมดูในรีวิวอ่ะเขาจะใช้ test กับเลนส์ตัว สิบแปด สามสิบห้า ถ้าผมจำไม่ผิด ถ้าจำผิดขออภัยนะ ของ Sigma ซึ่งมันเป็นของตัวคูณอ่าก็คือมันใส่เมาส์ของตัวคูณได้ แต่ว่าจากที่ผมเคยเอามาเล่นน่ะ เอาตัว สามสิบ หนึ่งจุดสี่ หรือ หนึ่งจุดแปด ของของตัว Sigma มาลองอ่ะ ที่มันเป็นเลนส์ของตัวคูณนะครับ สามสิบ มอมอ เอามาใส่กับตัว หก ดี ใส่ได้นะ แต่ว่ามันจะเกิดขอบดำ vignette ขึ้น เออ ประมาณนั้น ดังนั้นก็เลยทำให้ผมเข้าใจว่าตัวเลนส์ของ Sigma น่ะสามารถใส่ได้ทั้ง EF และก็ อี เอฟ เอส เพียงแต่ว่าถ้าเอาเลนส์ของตัวคูณน่ะเขาจะเขียนรหัสอะไร doc อะไรสักอย่างของเขาผมจำไม่ได้ ซึ่งมันเป็นเลนส์ของตัวคูณเอามาใส่กับตัว full frame มันจะเกิด vignette คือขอบกลมๆดำๆเป็นวงๆ จากที่ลองดูมันไม่สามารถใส่กับ อี เอฟ เอส ได้ แต่ว่าใส่กับ EF ได้ปกติ ไม่ว่าจะเป็นของตัวเลนส์ค่ายหรือของตัว third party ก็คือพวก Samyang Sigma อะไรพวกนี้สามารถใช้ได้ครับ ทีนี้ในวันแรกที่ผมได้มาผมก็ลองไป test ดู มันก็มีปัญหาว่าเหมือนระยะ infinity มันหายไป เราก็เลยสอบถามไปทางร้าน ทางร้านเขาก็ก็ดีครับเขาเขาค่อนข้างจะใส่ใจในลูกค้านะ ผมเคยสั่งครั้งหนึ่งเออ เคยสั่งตัวนี่แหละอะแดปเตอร์ของ Viltrox นี่แหละ ใส่กับเจ้าตัว เอ็กซ์ เอ เจ็ด ซึ่งมันเอามาแล้วมันใช้ไม่ได้ มันมีปัญหาเรื่องโฟกัส มันโฟกัสไม่ได้เลยนะฮะ ทางร้านเขาก็ใจดี เออ ตีคืนมาได้ครับ เขาก็คืนเงินให้ ไอ้นี่ผมประทับใจมากเลย ผมมีความรู้สึกว่าเขาเขาดีเขาดีมากร้านเนี้ย ทีนี้ผมก็เอาเจ้าตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้มา ผมก็มา test วันแรกมันก็มีปัญหา ผมก็เลยทักถามขาเขาว่ามันเกิดปัญหาอย่างนี้สามารถแก้ไขอย่างไรได้บ้างครับเราก็ไม่อยากคืนอ่ะ เออ จริงๆเราอยากใช้งานเราไม่อยากคืน เขาก็แจ้งกลับมาว่ามันมีคลิปวิธีการแนะนำว่าจะแก้ปัญหายังไง เขาก็ส่งคลิปมาให้ คือข้างในมันจะมีเลนเลนนูนๆแก้วๆอีกอันหนึ่งใช่ไหมฮะ ให้บุดให้บุดอะไรแล้ว ให้หมุนไปเรื่อยๆ เออ แล้วพอมันสุดปุ๊บ มันจะสามารถใช้งานได้ปกติ เออ จริงๆ มันใช้งานได้ปกติจริงๆ ผมรู้สึกว่า เอ้ย มันต้องอย่างนี้ happy เลย เพราะว่า อย่างที่รู้ว่าผมสาย Canon ผมมีเลนส์ Sigma เพียบเลยของ Canon แต่ว่า Pana ผมก็อยากลองดูว่าถ้าเกิด Pana ใส่กับ Sigma มันเป็นยังไง แต่ผมไม่อยากไปเสียตังค์ซื้อ fix สิบหก อะไรของเขาอะที่มันมีอะเออมันมาใช้อะผมรู้สึกว่า ด้วยความที่มันเป็น Micro Four Thirds อะมันแบน ต่อให้เป็นตัว F เท่าไหร่ก็แล้วแต่มันก็ยังดูแบน ก็เลยไม่อยากไปซื้อเลนส์เพิ่ม คือถ้าจะซื้อเพิ่มก็คงจะซื้อเป็น สิบ ยี่สิบห้า หนึ่งจุดเจ็ด เราก็ดูว่า โอ้โห มันก็ราคาก็โหด ห้าหมื่น นิดๆ เกือบ หกหมื่น เราก็รู้สึก โอ้โห มันเจ็บหนักอะเราไม่อยากเจ็บกับเลนส์ตรงนั้น เพราะว่า Pana มันคือสายวิดีโอ ซึ่งตัว สิบสองหกสิบ มันก็ใช้งานถ่ายวิดีโอได้ดีอยู่แล้วอะถ้าจะต้องขยับมันก็ควรจะขยับที่มันดูมีทิศมีทางมากกว่านี้ ไม่ใช่แค่แค่เติมเลนส์ตัวหนึ่งใส่กับ body ตัวนี้ ซึ่งผมก็มองว่า จี เอช หก อ่ะ วันนั้นมีโอกาสได้ไปคุยกับคุณไบร์ทอาเซไฮที่ตัวงาน Photo Fair เจอคุณไบร์ทก็ถามคุณไบร์ทว่า ผมควรซื้อไหมอ่าเทียบกับเทียบกับตัวใหม่อีกค่ายหนึ่งที่กำลังเปิดตัวอยู่กับ จี เอช หก เนี่ย คุณไบร์ทก็บอกว่าคุณซีเรียสเรื่อง full frame ไหมเออถ้าไม่ซีเรียสเรื่อง full frame ไม่ซีเรียสเรื่อง noise อ่ะคุณใช้ จี เอช ไฟว์ Mark ทู อยู่แล้วมันถูกใจคุณ จี เอช หก เก่งกว่า เก่งกว่าตัวเปิดใหม่ของค่ายนั้นด้วย เพียงแต่ว่าไม่ใช่ full frame เรื่อง option ภายในอะไรพวกนี้มันดีกว่า ซึ่ง พอไบร์ทพูดงี้มาปุ๊บผม get เลย อืมผมก็เลยคิดว่าถ้าตัวต่อไปผมต้องซื้อผมควรจะซื้อเป็น จี เอช หก มากกว่าที่จะไปซื้อเลนส์อ่าและยิ่งได้ booster ตัวนี้มาช่วยอ่ะยิ่งทำให้ผมหมดปัญหาเรื่องเลนส์เลย เพราะอะไรอ่ะเพราะว่าพอหลังจากที่ผมแก้ปัญหาเรื่องเลนส์มันหวือไอ้ที่มันโฟกัส infinity ไม่ได้ ผมก็ลองไป test ถ่ายวิดีโอครับ ผมถ่ายอยู่งานหนึ่งเป็นงาน ประกวดมิสท่องเที่ยวอ่าผมก็ไปทำเป็น วี ที อาร์ ให้เขา แล้วผมก็ลองดูมัน auto focus แท็กกง tracking ทุกอย่างเป็นปกติดีเลยนะ เออผมมองว่า ให้ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้วกัน ถ้าบอกว่ามัน ร้อยเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวก็จะดูเวอร์ไป ให้ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วกันอ่ะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ในการโฟกัสที่มันแม่นยำเหมือนกับตัว เลนส์ค่ายของ Panasonic อ่ะข้อดีล่ะ ข้อดีของ booster ที่แบบจัดจัดเลยที่ผมรู้สึกว่า นี่แหละคือสิ่งที่ผมอยากได้มันว้าวนอกจากที่มันสามารถใส่กับเลนส์ Sigma ได้แล้ว ต้องบอกก่อนว่าในรีวิวที่ผมดูครับ ไม่มีเลยดีกว่าที่มารีวิวกับพวก third party อ่ะ ส่วนใหญ่ก็จะรีวิวกับ fix ห้าสิบ เลนส์เก่าๆของ Canon อ่าแต่ไม่มีใครเอาเลนส์ Sigma ยี่สิบสี่ สามสิบห้า เอฟ สอง สามสิบห้า หนึ่งจุดสี่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า หนึ่งจุดแปด หรืออ่าตัว สิบสี่ เอฟ สองจุดแปด Samyang เงี้ย ไม่มีใคร เอามารีวิว เพราะเขาไม่ใช้กันมั้ง <laughs> แต่ว่าผมใช้ ผมก็อยากจะรู้ว่าถ้าเกิดผมใช้ Pana มันโอเคไหม ผมมองถึงขั้นว่าผมอาจจะต่อยอดย้ายค่ายจาก Canon ไปอยู่ Pana ซะด้วยซ้ำในการถ่ายงานพิธี เพราะว่าเมมมีสองสล็อตมันก็ safe safe หน่อย แล้วก็แบบหลอนๆหน่อยเนาะช่วงที่แบบข้อมูลมันหายอ่ะคิดคิดอยู่ว่าอาจจะเป็น จี เอช หก มา แต่ว่าเราไม่อยากเสียตังค์ซื้อเลนส์ใหม่ แต่พอมันเป็นแบบนี้ปุ๊บ มันตอบโจทย์ เฮ้ย ผมสามารถใช้ Panasonic ควบคู่กับ Canon ได้ ผมก็เลยมีความรู้สึกว่าเออมันทำให้เราสบายใจขึ้นและอ่าเราสามารถใช้เลนส์ตัวนี้ได้แล้วงานที่ได้ก็ไม่ได้แย่เออแต่ก็ต้องยอมรับว่า Micro Four Thirds มันมีปัญหาเรื่องของ noise แน่นอนฮะถ้าเทียบกันคุณภาพไฟล์อ่ะแน่นอน อี โอ เอส อาร์ คุณภาพไฟล์ภาพนิ่งดีกว่า Pana แน่นอน แต่ถ้าเกิดสมมติเอาบริเวณที่แสงพอดี เอาภาพแบบได้ภาพได้มาตรฐานที่ที่ดีลูกค้ายอมรับได้ ผมยอมรับได้ตัวเราเองยอมรับได้ช่างภาพยอมรับได้ Pana ก็ไม่ได้แย่ อีกข้อดีของเขาก็คือมันมี Speed Booster ใช่ไหมฮะ ปกติ Micro Four Thirds มันคูณด้วย สอง แต่ Speed Booster เนี่ยมันจะคูณด้วย ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง ทีเนี้ยวิธีการคำนวณก็คือเอาระยะของเลนส์เช่น ยี่สิบสี่ คูณด้วย ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง มันจะเป็น ศูนย์ เท่าไหร่ไม่รู้แล้วไปคูณด้วย สอง มันจะเท่ากับประมาณ สามสิบสี่อ่า สามสิบถึงสามสิบสี่ ประมาณเนี้ยผมจำไม่ได้ นั่นหมายความว่ามันก็จะคล้ายๆกับเลนส์ที่คูณด้วย หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดหก จากที่มันเป็น Micro Four Thirds มันก็จะไปลงเป็น เอ พี เอส ซี อ่า นั่นแหละ มันเลยเป็นข้อดีของเขาข้อหนึ่งก็คือแทนที่ใส่กับ ยี่สิบสี่ ปุ๊บ มันจะกลายเป็น สี่สิบแปด มันล่นลงมาเหลือประมาณ สามสิบห้า ตัวเลขกลมๆแล้วกัน เข้าใจง่ายๆ พอมันได้ระยะ สามสิบห้า เดิมทีอ่ะตัวเลนส์ ยี่สิบสี่ สามสิบห้า ของผมมันเป็น เอฟ สอง มันทำให้ค่า F ลงมาได้เยอะเลยนะ จาก เอฟ สอง เหลือ หนึ่งจุดสี่ ครับ จากเลนส์ ยี่สิบสี่ สามสิบห้า ผมกลายเป็น สามสิบห้า ห้าสิบ หนึ่งจุดสี่ อย่างที่บอกด้วยความที่มันเป็น Micro Four Thirds การให้มิติของภาพมันก็ไม่ได้ไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้น มันไม่ได้แบบว่า โอ้โห มีความละมุนอะไรขนาดนั้น แต่ว่าไอ้เรื่องละลายหลังแน่นอนครับ ละลายหลัง อ่ะ อันนี้ต้องบอกก่อน เพราะว่าเซ็นเซอร์มันเล็ก เราต้องเข้าใจ เจ้า สามห้า หนึ่งจุดสี่ มันลงไปเหลือ สามห้า หนึ่งจุดศูนย์ ครับ คือพอมันถึง หนึ่งจุดศูนย์ อ่ะ ความรู้สึกเราแบบละลายหลังแบบหายเลย หายเลยจริงๆ แต่มันก็มีข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่เราไปสังเกตเห็นคือปกติ หนึ่งจุดหนึ่ง อ่ะ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ หนึ่งจุดศูนย์ นี่คือถ้าชัดตานี้คือตานี้แม่งหายไปด้วยเลยนะ หรือชัดตานี้ตานี้หายไปนะ แต่ว่าเออตาสองตาไม่ได้หายละลายเหมือนกับเหมือนกับที่เราคิดไว้อ่ะ อย่างเจ้าตัวเนี้ย Fuji เอ็กซ์ เอ เจ็ด ผมใส่กับตัว สามห้า อ่า สามห้า มือหมุนเนาะของ Gixxer อ่ะ เอฟ หนึ่งจุดหนึ่ง อ่ะ ภาพที่ได้คือตาเนี้ยชัดตาเนี้ยหวือไปแล้ว เออ อันเนี้ยคือยิงยัดตาแล้วเห็นเลยว่ามันมันหวือ แต่ในระยะใกล้เคียงกันความความวุ้นหรือความละลายอ่ะ มันกลับกลายเป็นว่ามันไม่ได้ละลายมากขนาดนั้น พอขนาดหน้ามันไม่ละลายขนาดนั้น หลังมันก็ไม่ละลายขนาดนั้น เออ มันก็ละลายในระดับหนึ่งแต่ว่ามันก็ไม่ได้ละลายแบบอย่างที่แบบเวอร์วังเกินพอดีอะไรแบบนี้ เท่ากับว่ามันก็อยู่ในช่วงที่กำลังดี เออ กลมกล่อมดี ผมว่ามันโอเคนะ ทีนี้พอพูดถึงในงานวิดีโอ ก็อย่างที่บอกงานวิดีโอมันก็ใช้งานได้ โอเคเลย ในความรู้สึกผมไม่ไม่ได้มีปัญหา ปัญหาอีกข้อหนึ่งที่ติดมารู้สึกจะเห็น ปัญหาที่เห็นอีกข้อหนึ่งก็คือเรื่องของ flip ไอ้ flick อะไอ้ไฟกระพริบปิ๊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 บอะเออมีความรู้สึกว่ามันมันมันจากเดิมที่มันไม่มีปัญหา มันกลายเป็นว่ามันเห็นกระพริบเออ มันต้องกลายเป็น speed สองร้อยกระพริบถึงหายอะไรประมาณนี้ผมผมจำไม่ผิดสองร้อยกับหกสิบอ่ะถึงจะหายหรือไงนี่แหละอืมปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่เห็นก็คือเรื่องของ ไฟกระพริบอ่ามันเป็น flick มันกระพริบอ่ะ ทีนี้โดยรวมถามว่าคนที่ใช้ Panasonic แล้วมี Canon อยู่ ควรมีไว้ไหมผมบอกเลยนะว่าเงิน ห้าพันเจ็ดร้อย บาทที่คุณลงทุนซื้อ เจ้าตัวนี้ไปผมมองว่าคุ้มค่า คุณสามารถเปลี่ยนเลนส์อ่ะคุณสามารถเปลี่ยน Panasonic ตัวนี้ที่คุณใช้อยู่ให้มันมีศักยภาพมากขึ้นด้วยเลนส์ที่คุณมีไม่ว่าจะเป็น fix ห้าสิบหรืออาจจะเป็น สามสิบห้า หนึ่งจุดสี่ หรือจะเป็น เจ็ดสิบ สองร้อย หนึ่งจุดแปด หรือจะเป็น สิบหก สามสิบห้า สองจุดแปด เจ็ดสิบ ยี่สิบสี่ เจ็ดสิบ สองจุดแปด ทุกอย่างที่คุณมีมันสามารถเอามาใช้กับตัวนี้แล้ว แล้วมันได้ผลงานที่ไม่ได้แย่ เออในความรู้สึกผมมันไม่ได้แย่ ผมเลยรู้สึกว่าผมให้ คะแนนเจ้าอะแดปเตอร์ตัวนี้นะอยู่ที่ แปดจุดห้า คะแนนเต็มสิบ จริงๆถามว่าไปตัดอะไรออก ไปตัดตรงไหนออกมันก็ มันก็ไม่รู้จะตัดอะไรออกหรอกแต่ถ้าบอกว่าเต็มสิบอ่ะมันก็จะดูเวอร์วังไปก็เลยว่าเออให้แปด แปดจุดห้าเต็มสิบแล้วกัน กับความสามารถที่เขามีในส่วนนี้แต่จริงๆก็คือสิบนั่นแหละครับโอเคขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะฮะก็ได้ประโยชน์ไหมไม่รู้ภาพที่สไลด์ปิดคลิปนี้ก็จะมาจากเจ้าตัว Panasonic ตัวนี้ด้วยแล้วก็เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเอาวิดีโอเออเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะลองตัดเป็นวิดีโอ สั้นๆให้ดูว่าไปถ่ายมาเป็นยังไงบ้างรู้สึกว่าผมก็เอาเอาไปถ่ายงานแต่งเมื่อวันที่สิบที่ผ่านมาเหมือนกันที่ยูเขาใหญ่ เอาไปเก็บ insert บรรยากาศงานแต่งมาเหมือนกันแล้วก็ภาพถ่ายที่ถ่ายด้วยเจ้าอะแดปเตอร์ตัวนี้เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมลงไว้ท้ายคลิปก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผมก็เดี๋ยว อี พี หน้ามีอะไรน่าสนใจหรือใครมีอะไรสงสัยสอบถามอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรเกี่ยวกับอะไรคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลย เดี๋ยวผมหยิบจับมาพูดคุยกันเพราะว่าบางทีต้องบอกก่อนว่ามันตันบางทีอยากทำคลิปนะอยากคุยด้วยอยากมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับทุกๆท่านเลยอยากให้คำแนะนำทุกๆเรื่องเลยที่ผมรู้ที่ผมพอจะมีความรู้แต่ว่าบางทีมันก็นึกไม่ออก <laughs> มันตันก็ฝากไว้ว่าถ้าเกิดใครมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างไว้นะฮะขอบคุณที่ตามรับชมของผมบ๊ายบายไปแล้วปิ้ว